แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังไม่ได้ไพ่พรหมญาณฟังเพลงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ เราก็ที่2นะครับเราก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดๆพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ ไม่ผิดศีลก็กามีครับ แล้วก็พูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อยและกล้าลุยต่อเป้าหมายนิ่งๆเรื่องคุณจีปังแบบโคตรมากพอตัวสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2มานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องมีจิตใจที่เป็นผู้ให้นิดนึงและอย่าอารมณ์แรงและปล่อยวาโลกรักให้เป็นนิดนึงแล้วดวงคุณจะได้ปังเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันมีอะไรที่ drop ไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าอยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง ไม่เครียดง่ายนะครับพร้อมกับใจเย็นนะครับแล้วอย่าอารมณ์แปรปรวนแล้วดูคุณที่ได้ปังเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุด1 2 3ไม่มีอันไหนเด็ดสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ดวงไพ่ชุดที่1เด็ดสุดนะครับว่าตาไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่น นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดมิ่งกระดิ่งการโปรด กดเปย์ของขวัญและจะได้ครับหลักใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็กดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจกรหมอดูมินี่ สวัสดีครับ